สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุทุมพร พรายอินทร์ นักศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการพัฒนาองค์การ รุ่นที่ 9 มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ขอนำเสนอ แนวคิดการบริหารทางรัฐประศาสนศาสตร์ ของลูเทอร์ Gulick และลินตัน เออร์วิก
แนวคิดและทฤษฎีการบริหารของลูเทอร์ Gulick และลินตัน เออร์วิก เขาได้นำหลักการบริหารทั่วไป 14 ข้อของฟาโยลมาทำต่อ โดยการปรับต่อยอดในอักษรที่มีชื่อว่า POSDCORB กลายเป็นคัมภีร์ของการจัดองค์กรในยุคต้นของศาสตร์การบริหาร ผลงานของทั้งสองท่านเป็นที่โด่งดังในเรื่อง Organization Theory ลูเทอร์ Gulick เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม ค.ศ. 1892 เป็นคนอเมริกัน เกิดที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจากโคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้ ลินตัน เออร์วิก เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ค.ศ. 1891 เป็นชาวอังกฤษ สำเร็จการศึกษาจากออกซ์ฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้ ทั้งสองท่าน ร่วมกันเป็นบรรณาธิการหนังสือ ชื่อ Paper on the Science of Administration โดยเสนอแนวคิดกระบวนการบริหาร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อว่า POSDCORB อันเป็นคำย่อของภาระหน้าที่ที่สำคัญของนักบริหาร 7 ประการ เป็นหลักในการจัดองค์การ ที่ใช้กันทั้งในภาครัฐและเอกชน ที่ผู้มีอำนาจบริหารและมีบทบาทบริหาร ต้องปฏิบัติอยู่ 7 ประการดังนี้ 1. การวางแผน Planning หมายถึงการกำหนดเป้าหมายขององค์การ ว่าควรทำงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์อะไร และจะดำเนินการอย่างไร 2. การจัดองค์การ Organizing หมายถึงการจัดตั้งโครงสร้างอำนาจอย่างเป็นทางการ ภายในองค์การเพื่อประสานงานทำงานย่อยต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายขององค์การ 3. การสั่งการ Directing หมายถึงการที่หัวหน้าฝ่ายบริหารทำหน้าที่ตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา โดยนำเอาการตัดสินใจดังกล่าวมาเปลี่ยนเป็นคำสั่งและคำแนะนำ 4. การบรรจุ Staffing หมายถึงหน้าที่ด้านบริหารงานบุคคล เพื่อฝึกอบรมเจ้าหน้าที่การจัดบรรยากาศในการทำงานที่ดีไว้ 5. การประสานงาน Coordinating หมายถึงหน้าที่สำคัญต่างๆ ในการประสานงานส่วนต่างๆ ให้เข้ากันด้วยดี 6. การรายงาน Reporting หมายถึง การรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆ ในองค์กรให้ทุกฝ่ายทราบ ทั้งนี้อาจใช้วิธีการวิจัยตรวจสอบ 7. งานงบประมาณ Budgeting หมายถึงหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ ในรูปของการวางแผนและการควบคุมด้านบัญชี หลัก POSDCoRB ใช้เพื่อสร้างกลไก โครงสร้างให้กับองค์กร จัดเตรียมบุคลากรที่มีความชำนาญต่างกันให้อยู่ในแผนกที่เหมาะสมกับองค์กร บุคลากรรู้หน้าที่ผู้บริหารสามารถบริหารสั่งการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วางกรอบงานให้กับองค์กร เป็นแนวทางในการบริหารส่งเสริมการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกันภายในองค์กร โดยยึดหลักที่สำคัญดังนี้ 1. หลักของขอบข่ายการควบคุม จำนวนลูกน้องที่หัวหน้าสามารถควบคุมดูแลได้อย่างทั่วถึง มีอยู่จำนวนจำกัด โดยเฉพาะธรรมชาติหัวหน้ามีความสามารถในการควบคุมดูแลลูกน้องได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น 2. หลักเอกภาพการควบคุม องค์กรที่ดีต้องสามารถสร้างโครงสร้างอำนาจภายในองค์กรในลักษณะที่มีหัวหน้าฝ่ายบริหารควบคุมและประสานงานต่างๆ แต่เพียงผู้เดียว 3. หลักการจัดหมวดหมู่กรมกองภายในองค์กร ต้องคำนึงถึงหลักความกลมกลืน คือจัดคนจัดงานที่ใกล้เคียงกัน ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ชวลิต จงเกียรติกร อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ประจำหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ